16 กุมภาพันธ์นี้ค่ะ รอชมดาวศุกร์สว่างที่สุดเป็นครั้งแรกของปี มองเห็นชัดด้วยตาเปล่านะคะ ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำไปจนถึง 3 ทุ่มค่ะ วันที่ 16 กุมภาพันธ์นี้ ดาวศุกร์จะโคจรมาอยู่ในตำแหน่งที่ปรากฏสว่างที่สุด สังเกตได้ตั้งแต่ช่วงหัวค่ำจนถึงเวลาประมาณ 3 ทุ่มค่ะ โดยดาวศุกร์จะปรากฏสว่างเด่นชัดทางทิศตะวันตก ถ้าหากว่าดูผ่านกล้องโทรทัศน์จะเห็นดาวศุกร์ปรากฏเป็นเสี้ยวคล้ายดวงจันทร์ และในช่วงเวลานั้นเนี่ยเรายังสามารถสังเกตเห็นดาวเสาร์ปรากฏถัดลงมาใกล้ขอบฟ้า อีกทั้งยังมีดาวพฤหัสบดีปรากฏสว่างบริเวณกลางท้องฟ้า แล้วก็ยังมีดาวอังคารปรากฏสว่างเป็นสีส้มแดงทางทิศตะวันออกอีกด้วย เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าทัศนวิสัยท้องฟ้าดี เราสามารถชมความสวยงามของดาวศุกร์และดาวเคราะห์ต่างๆได้ด้วยตาเปล่าอย่างชัดเจนเลยล่ะค่ะ โดยปรากฏการณ์ดาวศุกร์สว่างที่สุดคือช่วงที่ดาวศุกร์โคจรห่างจากโลกในระยะที่เหมาะสม และมีขนาดเสี้ยวค่อนข้างใหญ่ทำให้สะท้อนแสงได้มากที่สุดจึง